รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ อยู่กับน้องแอมจิดาภาอารีธาน ซึ่งวันนี้นะคะแอมเองพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่รังสิตคลอง 13 ย่านธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี กับร้านนาเชอร์คาเฟ่แอนด์บริโทค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเข้ามาแล้วสัมผัสได้ถึงความมินิมอลและก็มีสไตล์พื้นที่สีเขียวแบบนี้ให้เยอะมากๆเลยใครนะคะ ที่ชื่นชอบพื้นที่สีเขียว เสียงน้ำตก และมีน้องหมาน้องแมวมากันได้นะ เพราะว่าที่ร้านเราเป็นบริการเรื่องของ Pet Friendly อีกด้วยค่ะ อาหารการกินเครื่องดื่มมาครบมากๆ สนใจยังไงนะคะ Search Google Map ค่ะ พิมพ์ว่า นาเชอร์คาเฟ่แอนด์บริโทมาง่ายมากๆเลย วันนี้นะคะ รายการ Auto Life TV น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง เรามาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะ กับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาพูดคุยกันถึงกลยุทธ์ sport marketing ซึ่งผู้ประกอบการหลายแบรนด์ต่างนำมาใช้เป็นแนวทางในการทำการตลาด ซึ่งวันนี้ค่ะ พี่นกศักดิ์นรงค์ได้รวบรวมข้อมูลมาฝากในช่วงของ Auto Life Society Auto Life Event ค่ะ พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ มาติดตามไปพร้อมกันค่ะว่าสัปดาห์นี้มีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง Auto Life Knowledge นะคะ พบกับเทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ trick ดีๆ มาเอาใจคนรักรถอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดค่ะ กับ Auto Life on Tour วันนี้พี่นกศักดิ์นรงค์ร่วมทดสอบ Sub Compact SUV พลังงานไฟฟ้าอย่าง Volvo EX30 Cross Country ที่มาพร้อมขุมพลัง twin motor กับราคา 1,890,000 บาทค่ะ ติดตามพร้อมกันได้ค่ะในช่วงหน้า ในช่วงนี้พักชมสิ่งน่าใจของทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT-50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ New Honda HR-V eHEV ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต All New Mitsubishi X-Force HEV Experience the Force New MG S5 EV เด่นทุกด้านได้ใจทุกคน
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ อยู่กับพี่นกสังนรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Sport Marketing
ครับผม
กับการทำตลาดของแบรนด์รถยนต์ในยุคปัจจุบัน
ใช่ครับ เราจะเห็นว่าแบรนด์รถยนต์หลาย ๆ ค่ายที่เข้าไปสนับสนุนกีฬาที่เหมาะกับตัวเอง อย่างปิกอัพเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
กีฬาที่เหมาะสุดก็คือมวยฟุตบอลเนี่ยก็มีนะครับ อย่าง MAZDA กับทีมสวัสด์แคทต่าง ๆ นะครับกอล์ฟก็มีการสนับสนุนอย่าง MAZDA ก็มีการสนับสนุนในส่วนของกอล์ฟเยาวชนต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์
ค่ะ
sport marketing ที่ดำเนินการกันไปนะครับ โดยในปีนี้เนี่ยเริ่มจากช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับทาง
ค่ะ
BYD ก็มีการเข้าไปสนับสนุนกีฬาแข่งขันฟิตเนสระดับโลกนะครับ นั่นคือ BYD Cross Hyrox Bangkok 2025 ครั้งแรกนะครับของไทยกับการแข่งขันฟิตเนสระดับโลกนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนกีฬาที่แหวกออกไปเลยนะ แต่ก็ยังไม่จบนะครับทางในช่วงของสักเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะก็เข้าไปสนับสนุนการแข่งขันวิ่งมาราธอนโคราชมาราธอน 2025 Presented by BYD นะครับ
รวมถึงค่ะยังมีการสนับสนุนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงที่ผ่านมาค่ะพี่นกก็คือวันที่ 1-3 สิงหาคม 2568 นั่นเองค่ะ
ครับผมรายการก็คือ BYD CV League 2025 นะครับ ชัดเจนเลยนะ แข่งขันไปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา 1-3 สิงหาคมนะที่ Terminal 21 โคราชนะครับ โดยมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 4 ประเทศได้แก่ อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ แล้วก็ไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ในส่วนของกอล์ฟแน่นอนครับเป็นการแข่งขันระดับโลกนะทาง
โอ้โฮ
BYD ก็ไม่ยอมหลุดกีฬานี้นะครับ ก็มีการเข้าไปสนับสนุน
ค่ะ
12 นักกอล์ฟระดับแถวหน้าของไทยนะครับ ซึ่งเป็นการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ไฮไลท์ของการในเรื่องของ sport marketing ของ BYD อยู่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงคะพี่นก
การเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของฟุตบอลทีมชาติไทยและการแข่งขันไทยลีกครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โฮ อันนี้ขนลุกเลยนะ
BYD ประเทศไทยและเรเว่เนี่ยร่วมกันสนับสนุนฟุตบอลไทยภายใต้แนวคิด BYD ชาร์จพลังบอลไทยนะครับ โดยมีการจัดกิจกรรมหลากหลายตลอดฤดูการแข่งขันนะครับ ทั้งในและนอกสนามนะครับ ซึ่งไม่ได้เพียงแต่สนับสนุนในระดับทีมชาติไทยนะครับ ยังครอบคลุมไปถึงการแข่งขันฟุตบอลอาชีพในอย่างเป็นทางการหรือไทยลีกนะครับ ครบทั้ง 3 ลีกเลยนะ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อลีกนะครับ ตามชื่อของรถยนต์ BYD นะครับคุณผู้ชม
อ่ะมาดูกันที่ชื่อที่ 1 ไทยลีกวัน
ใช้ชื่อใหม่ว่า BYD Sea Lion 6 League 1 ครับ
โอ้โห อ่ะไทยลีก 2 พี่นก
BYD Seal 5 League 2 นะครับ
อ่ะและไทยลีก 3 ค่ะ
BYD Dolphin League 3 นะครับ
โอ้โห
เก๋นะครับ แล้วก็เป็นการที่เขาเรียกว่า
โอ้โห ตอกย้ำความเป็นแบบ
ตอกย้ำความเป็น BYD ในประเทศไทยถือว่าเป็น
แบรนด์สุดๆ
sport marketing ที่ทาง BYD ให้ความสำคัญแล้วก็เข้าไปสนับสนุนต่างๆครับ
เท่าที่ฟังจากที่พี่นกพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณผู้ชมเชื่อว่า sport marketing ในปีนี้น่าสนใจมากๆ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกศักดิ์ณรงค์มากๆนะคะ ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
คุณผู้ชมคะไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Life TV กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
บริษัท SUZUKI มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์ทาดาโอมิ SUZUKI ประธานกรรมการบริหาร และคุณวัลลภ ตรีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร จัดการประชุมผู้จำหน่ายรถยนต์ SUZUKI จากทั่วประเทศ ณ โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่กรุงเทพสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต เพื่อประกาศกลยุทธ์สำคัญสำหรับช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 โดยมีแผนเตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่จะถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ภายใต้กลยุทธ์สำคัญอย่าง Global Model เพื่อบรรลุเป้าขายที่ 8,000 คัน ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตถึง 41% เมื่อเทียบจากยอดขายในปีที่ผ่านมา พร้อมเดินหน้ายกระดับงานบริการหลังการขาย เพื่อตอกย้ำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ประเทศไทยยังคงเป็นตลาดสำคัญอย่างยิ่งของ SUZUKI และยังคงสร้างความเชื่อมั่นและประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าครับ GWM Thailand เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของชุมชนผู้ใช้จริงของ GWM Tank 300 ที่ Tank Master และ Tank Captain ได้ร่วมกันจัดขึ้น โดยมี GWM Tank 300 ทั้งรุ่นไฮบริดและดีเซลกว่า 43 คัน พร้อมด้วยเหล่า Tanker กว่า 87 ท่านเข้าร่วมทริป 3 วัน 2 คืนกันอย่างอบอุ่น บนเส้นทางจากกรุงเทพสู่เมืองสายหมอกแห่งทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี โดยคาราวานเริ่มออกเดินทางจาก GWM Prestige ปทุมธานี มุ่งหน้าผ่านเส้นทางออนโรดสู่จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างทางได้แวะชมเขื่อนวชิราลงกรณ์ท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย ก่อนจะเข้าที่พักและเดินทางต่อไปยังบ้านอีตอง หมู่บ้านที่ต้องเดินทางผ่าน 399 โค้ง อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,000 เมตร วันถัดมาจึงออกเดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด ก่อนที่จะเข้าสู่อุโมงค์เหมืองแร่เก่า ดร.ผลกลีบบัว ผ่านเส้นทางที่น่าตื่นเต้น และได้ทดสอบสมรรถนะของรถในด้านต่างๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยความท้าทายในแบบฉบับออฟโรดที่เต็มไปด้วยสายฝน สายหมอกและความชันของทองผาภูมิ ชาวแทงเกอร์ต่างพิสูจน์ให้เห็นว่า เส้นทางที่ยากที่สุดมักจะพาผู้คนไปสู่ความผูกพันที่เหนียวแน่นที่สุด และที่สำคัญก็คือสร้างความสัมพันธ์ที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของผู้ใช้งานจริงนั่นเองครับ เมโทรกรุ๊ปนำโดยคุณบดินทร์บุญวิสุทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ในฐานะผู้ดำเนินธุรกิจยานยนต์มากว่า 70 ปี ต่อยอดธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม เปิดโชว์รูมและศูนย์บริการ Zeekr Metro Flagship โชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจรที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 5 ซึ่งการจับมือกับ Zeekr ในครั้งนี้ส่งผลให้เมโทรกรุ๊ปก้าวสู่การเป็นกลุ่มธุรกิจยานยนต์ครบวงจร โดยมีเป้าหมายยอดขายอยู่ที่ 60 คันต่อเดือน สำหรับ Zeekr Metro Flagship เปิดขึ้นภายใต้แนวคิด Customer First Experience เชื่อมต่อนวัตกรรมล้ำสมัย ความพรีเมียมและไลฟ์สไตล์ไว้ในที่เดียวกัน ผ่าน 3 หลักการคือ ฮาร์ดแวร์ โชว์รูมที่กว้างขวาง สวยงามและสะดวกสบาย ด้วยพื้นที่จัดแสดงรถหน้ากว้าง 92 เมตร พร้อมบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน หลักการที่ 2 ซอฟต์แวร์ ระบบการทำงานและการจัดเก็บข้อมูลลูกค้า ที่จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับลูกค้าในการเข้ามารับบริการ และสุดท้ายคือ Peopleware การพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆ ในทุกภาคส่วน โดยโชว์รูมและศูนย์บริการ Zeekr Metro Flagship ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 5 เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ PTG นำโดยคุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน เดินหน้าขยายเครือข่าย Non-Oil ด้วยงบลงทุนกว่า 40 ล้านบาท เปิดสถานีบริการรูปแบบใหม่ PT Giga EV เป็นต้นแบบแห่งแรกที่ไม่มีสถานีบริการน้ำมัน พร้อมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง บนทำเลศักยภาพย่านลาดพร้าววังหิน ยกระดับประสบการณ์ด้วยบริการครบวงจรจาก Elex by EGAT PT รวม 5 ตู้ชาร์จจำนวน 10 หัวชาร์จ รองรับกำลังอัดประจุสูงสุดที่ 180 กิโลวัตต์ รวมถึงกาแฟพันธุ์ไทย สับเวย์ และศูนย์บริการบำรุงรักษารถยนต์ครบวงจรออโต้แบคพร้อมจัดโปรโมชั่นชาร์จไฟฟ้าเพียง 1 บาทต่อหน่วย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้ ที่สถานีบริการ PT Giga EV สาขาลาดพร้าววังหินเท่านั้นนะครับ
Auto Like Knowledge.
MAZDA แบรนด์รถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นที่มีเรื่องราวความเป็นมามากกว่า 100 ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวและฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ แต่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกมาตลอด พร้อมกับการสร้างตำนานและถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ไว้มากมาย เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นอกเหนือจากปรัชญาที่มุ่งเน้นมนุษย์เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแล้ว ยังคงมีองค์ประกอบอื่นๆ อีกมากมายที่ทำให้รถ MAZDA ได้รับการยอมรับจากลูกค้าทั่วโลก ซึ่งองค์ประกอบหลายสิ่งได้ถูกถ่ายทอดลงในรถยนต์ MAZDA ทุกเจเนอเรชันและ MAZDA จะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเป็นแบรนด์รถยนต์ที่ส่งมอบประสบการณ์ ความสุขในการขับขี่และการใช้ชีวิตในทุกด้านให้กับลูกค้า ควบคู่กับการสร้างความยั่งยืนให้กับโลก สังคมและผู้คนอันเป็นพันธกิจของ MAZDA ตลอดไปครับ MAZDA เผยโฉมอีกหนึ่งยนตกรรมภายใต้ Essential Collection หลังจากที่เปิดตัว MAZDA 2 Essential และ MAZDA CX-3 Essential ก็มาถึงคิวของ Sport Premium Crossover SUV New MAZDA CX-30 Essential ภายใต้แนวคิด Life a Life of Value เติมเต็มชีวิตให้คุ้มค่ากับ SUV ที่ใช่ ตอบโจทย์ทุกความต้องการสง่างามด้วย Kodo Design มาพร้อมระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่ GVC Plus เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 2.0 ลิตร 165 แรงม้า 213 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันสูงสุดที่ 5.4 กิโลเมตรต่อลิตร โดยได้ปรับเพิ่มออปชันและฟีเจอร์ใหม่ขึ้นทุกรุ่น และปรับรุ่นย่อยจากเดิม 4 รุ่นเป็น 3 รุ่นย่อยให้เลือกประกอบด้วย รุ่น Prime สุดคุ้ม รุ่นเริ่มต้นใหม่ที่ออกแบบให้เป็นเจ้าของได้ง่าย มาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานครบครันกับราคาเริ่มต้นที่เข้าถึงง่ายกว่าเดิมเพียง 899,000 บาท ตามด้วยรุ่น Ultra สบายสุด มอบความสบายในราคาคุ้มค่ากว่าเคย ราคาจำหน่ายที่ 999,000 บาท และรุ่น Signature ครบทั้งสไตล์และฟังก์ชันที่ใช่ ราคาจำหน่าย 1,099,000 บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม MAZDA ทั่วประเทศ หรือที่เว็บไซต์ mazda.co.th ครับ Ford ประเทศไทยมอบข้อเสนอต่อเนื่องในช่วงฉลองครบรอบ 29 ปีสำหรับ Ford Ranger XLS กระบะตอนครึ่งยกสูงใหม่ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ มาพร้อม 2 ข้อเสนอให้ลูกค้าได้เลือกตามความต้องการได้แก่ ราคาพิเศษ 649,000 บาท จากราคาปกติที่ 814,000 บาท เมื่อจัดไฟแนนซ์ผ่าน Ford Leasing หรือเลือกผ่อนชำระเพียง 7,777 บาท นานถึง 84 เดือน เมื่อดาวน์ 30% จากราคาปกติ 814,000 บาท ดอกเบี้ย 2.09% ฟรีประกันภัยชั้น 1 และ Ford Care หรือการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนสำหรับลูกค้าที่จองรถ Ford ระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศครับ MG ประเทศไทยคว้ารางวัล Marketeer Number 1 Brand Thailand 2025 ในหมวดรถยนต์ไฟฟ้าต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ถือเป็นเสียงสะท้อนถึงความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคชาวไทยที่มีต่อแบรนด์ MG พร้อมเดินหน้าพัฒนาและนำเสนอนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิต เข้าถึงง่าย ควบคู่กับการผนึกกำลังผู้จำหน่ายกว่า 125 แห่งทั่วประเทศ สร้างประสบการณ์ที่ดีและความเชื่อมั่นในการใช้งานรถไฟฟ้าด้วยบริการหลังการขายที่มีคุณภาพ อะไหล่ที่พร้อมจัดส่งและการรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับ C Segment SUV พลังงานไฟฟ้า 100% จากค่าย Zeekr นะครับนี่คือ Zeekr 7X นะครับโดยมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับราคารุ่นเริ่มต้นรุ่น Long Range นะครับราคาประเมินอยู่ที่ไม่เกิน 1,700,000 บาทนะครับขณะที่รุ่น Performance All Wheel Drive เนี่ยประเมินอยู่ที่ไม่เกิน 1,900,000 บาทนะครับโดยรถทั้ง 2 รุ่นนะครับบรรจุแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์อาวนะครับถือว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็ขณะที่ระยะทางการวิ่งเคลมอยู่ที่ 700 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC ครับวันนี้เราจะมาชมรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันครับคุณผู้ชม มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นมากๆนะครับ โดยเฉพาะโลโก้ Zeekr นะครับอยู่บนฝากระโปรงนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอย่างก็คือชุดไฟหน้าครับเขาเรียกว่า Giant Light Strip นะครับมีความยาวและใหญ่มากนะครับ ขณะที่ชุดเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าเนี่ยจะมี 6 จุดนะครับด้านหลัง 6 จุดนะครับแต่อีกจุดที่น่าสนใจของรถคันนี้ก็คือเรื่องของกล้องนะครับ8ตัวเรียกว่าให้ความปลอดภัยรอบคันเลยครับคุณผู้ชมครับ จุดเด่นของรถคันนี้อีกอย่างก็คือเรื่องของระบบประตูครับคือประตูทั้งหมด 5 บานเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็จุดชาร์จแบตจะอยู่ด้านทางด้านซ้ายทางด้านหลังนะครับนี่ นะครับ นอกจากนี้นะครับเทคโนโลยีที่เขาใช้คือในเรื่องของ Zeekr Supercharge 800 โวลต์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีของแบตเตอรี่คือ 4C แบตเตอรี่เทคโนโลยีนะครับที่เป็นการพัฒนาขั้นสุดยอดของเทคโนโลยีในการชาร์จแบตเตอรี่ในทุกวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ อีกจุดเด่นหนึ่งคือการนั่งเบาะนั่งแถวหลังเนี่ยมันจะให้ความเย็นนี่มีแอร์ที่เสา B นะครับอีกจุดเด่นหนึ่งของรถคันนี้ก็คือเรื่องของระบบเครื่องเสียงนะครับระบบ Entertainment ภายในรถคันนี้เนี่ยนะครับมีลำโพง Zeekr Sound Pro เนี่ยถึง 21 จุดเลยนะครับเรียกว่าครอบคลุมรอบคันเลยนะครับแล้วก็นี่บนหลังคาของเรานะครับจะเป็น Panoramic Glass Roof นะครับเข้ามาที่ภายในของ Zeekr 7X ครับต้องถือว่ามันมีความหรูหรานะเหมือนกับ เบาะนั่งของ ชั้น Business Class เลยนะคุณผู้ชมครับคือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่หน้าจอหมดเลยนะส่วนพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับควบคุมระบบต่างๆทั้งสองฝั่งนะครับกริบเก๋เลยนะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ two-tone นะแล้วก็จุดเด่นของรถคันนี้ในส่วนของ Zeekr 7X ก็คือเขาผ่าน Euro NCAP นะครับในปี 2025 นะครับได้ถึง 5 ดาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือ CSUV พลังงานไฟฟ้าที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันที่ 15 สิงหาคมนี้เปิดตัวเปิดราคาครับ
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour พี่นกศักดิ์นรงค์พร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าครั้งนี้จะร่วมทดสอบ Sub Compact SUV พลังงานไฟฟ้าอย่าง Volvo EX30 Cross Country ที่มาพร้อมขุมพลัง Twin Motor กับราคา 1,890,000 บาทค่ะ กับการเดินทางไปสัมผัสรายละเอียดและสมรรถนะแบบสั้นๆ ไปชมกันเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับอยู่กับ
สวัสดีครับ
Subcompact SUV ขุมพลัง EV 100% นะครับจากค่าย Volvo นี่คือ
Volvo EX30 กับรุ่นย่อยใหม่ Cross Country ครับ ราคาเท่ากับรุ่นท็อปรุ่นมาตรฐานเลย
ที่เมื่อกี้ผม
1,890,000 บาท
แต่เขาเพิ่มอะไรมาเยอะแยะมากมายนะที่เราเห็น
ปรับดีไซน์ภายนอก
ครับผม
ปรับเปลี่ยนดีไซน์ล้อ เพิ่มออปชั่นภายใน
อ่าฮะความแตกต่างชัดมากด้านหน้าเลยพี่กี
นี่ ลายแบบนี้มันมีที่มานะ เขาดึงมาจากเรียกว่าเทือกเขาแห่งในสวีเดน
มันคือ
เราสแกนขึ้นเลยนะ
ตัวเลขนี้นะครับจะเป็นตัวเลขที่ระบุถึงละติจูดลองติจูดของเทือกเขานี้นะครับก็เป็นคือสวีเดนเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของตัว
เทือกเขาอันนี้ ครับ
Volvo อยู่แล้วไง โดยตอนนี้เราอยู่ที่ James 500 City Camp นะครับ
รายละเอียดการขับทดสอบ EX 3 0 Cross Country จะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันเลยครับ ไป
เอาละครับได้เวลาเดินทางนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ออกจาก เจมส์500 แคมป์นะครับก็ เราเดินทางไปที่บ่อดินนะครับซึ่งอยู่ย่านหนองจอกนะครับระยะทางการขับขี่จริงๆอ่ะมันไม่ไกลนะอยู่สักประมาณไปกลับไม่เกิน40กิโลเมตร
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับผมก็พี่พีเป็นคน ขับขี่ก่อนนะครับ
เขามี option ที่เพิ่มเข้ามา2จุด
ครับ
นะครับก็คือที่เบาะนั่งเนี่ยมีระบบอุ่นเข้ามานะครับ
แล้วก็ที่พวงมาลัย
ที่พวงมาลัย
ส่วนเรื่องของแรงม้าแรงบิดอะไรต่างๆเนี่ยก็เท่าเดิมเหมือนกันเท่ากับตัว
ใช่
performance นะครับสิ่งที่แตกต่างก็คืออย่างที่เราคุยกัน
ค่าเขาเรียกว่า consumption
ตอนแรก consumption ที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็อัตราเร่ง0ถึง100ที่จาก
ครับ
3.6 วินาทีเป็น 3.7 วินาที
ช้ากว่านิดเดียวใช้มันนิดเดียว
ไม่รู้สึกหรอกพูดตรงๆไม่รู้สึกส่วนเรื่องของการขับขี่เนี่ยตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือการขึ้นคอสะพานรอยต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันซับ
ใช่ ผมชอบมากเลยอ่ะมัน absorb ขึ้นมันนุ่มนวลขึ้นมัน soft ขึ้นผมเสริมนิดนึงพี่นก
แต่ ครับ
เขามีการเพิ่มซอฟต์แวร์เข้ามา2จุดในระบบปรับอากาศ
ครับ
นะครับก็คือมี Relax Mode กับ Creep Mode นะครับมันก็เวลาที่เราจอดรถไว้ร้อนๆใช่ไหมครับ
ครับ
เข้ามาในรถเนี่ยแล้วเราไปที่ Creep Mode เนี่ยแอร์มันจะเร่งอุณหภูมิแบบต่ำแล้วก็ลมแรงขึ้น
อ่า
เขาเรียกว่ามันจะปรับให้เราอัตโนมัติเลยอ่ะส่วน Relax Mode ก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันแบบเบาแต่ว่าสบายไม่ได้แบบแรงลมมากเกินไปใช่
เนิบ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  ชิวๆนะ
จอดรถรอลูก
อ่า
ใช้ เขาเรียกว่า Relax Mode ได้
ครับผม
เบาะมันปรับเองด้วยนะ
เออ
นี่ดีนี่ดีครับ
เอาละครับหลังจากที่ทางพีเนี่ยขับมาที่บ่อดิน ซึ่งเขามีชื่อเป็นทางการอะไรนะ
My Fall Survival
Survival นะครับก็เป็นการที่ทาง Volvo เนี่ยเขามา set station ต่างๆไว้ให้ลองขับในรูปแบบของ
Station ครับ
Cross Country นะครับ
มีเราใกล้ถึง station แรกแล้วครับ
คือมันเป็นการขับลง บ่อน้ำนะครับ
ครับ
ล้างล้อหน่อยนะครับ
ความลึกก็ประมาณครึ่งล้อ
ให้ลองว่าน้ำแค่นี้จริงๆมันไม่มีอะไรไง
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใน
ครับ
station ส่วนที่ 2 พร้อมไหมครับ
ครับ ตรงนี้คือ0ถึง100ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ range เนี่ยก็
เหมือนกันครับ0ถึง 100เลย
เหมือนกันเอาลองดูนะครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
เตรียมตัวได้เลย เชิญเลยครับ
โอเคครับเป็นโหมด performance นะครับ
โอเค โอ้โหดึงดี ดึงจัดเลยอ่ะ ค่อยชะลอ
คือ0ถึง100 3.7 วินาทีเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
แม้ว่าจะเป็นทางที่เป็นทางฝุ่นนะแต่ว่า
กาเวลนะ
โอ้โหทางแค่นี้
สบาย
สบายครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนสลาลอมเล็กๆนะครับ
สลาลอม ช่วงล่างเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโคตร
เก็บดีมากอ่ะ
โคตรเนียนเลย
เก็บดีมากจริงๆ
ตรงนี้จะเป็นอีกสถานีหนึ่ง นะครับที่จะเข้าสู่สถานีที่เรียกว่า
หัวนี้ หมุนวนจนงงเอง
ก็คือเป็นการ
แค่อ่านยังงง <laughs> เป็นการขับแบบเล่นโดนัทอะเนาะ
ขับวน โดนัทตามเข็มนาฬิกานะครับ
นี่ ต่อไปเนี่ยจะเป็น อีก station หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าหลบเนียนๆเซียนเท่านั้นพื้นผิวจะเป็นเหมือนกระดังหมูนะครับ
โอ้โหตรงเนี้ยไอ้คือทางเนี่ย
เนี่ยท้ายมันจะออกหน่อยๆเห็นไหมแต่หน้าจิก
ทางอย่างเงี้ย บอกให้ว่าขับยาก
ครับ
เพราะว่า มันจะเข้าไปอยู่ในดินเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในร่องยาง
ในดอกยาง ใช่แล้วก็ยางจะกลายเป็นหนังหมูนะครับแต่เป็นไง
ก็มีดิ้นดิ้น
ผ่านสบาย
มีดิ้นดิ้น
ผ่านสบาย จะบอกว่า ไม่ต้องมือโปรก็ขับได้นะ รถก็มีตัวช่วยเยอะ
ชอบไหม
ชอบเพราะอะไรชอบคือราคาเท่าเดิมแต่คุณได้ option ได้ดีไซน์ที่แตกต่าง เพิ่มเข้ามาจากรุ่นมาตรฐาน
อ่าฮะ
นะมี character มากยิ่งขึ้น
ครับ
ขับได้ นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถพาคุณไปท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์ใหม่ในการขับขี่ในสไตล์ที่เป็นแบบทางลุยๆอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ได้ดีกว่ารุ่นมาตรฐานโดยผมในมุมผมนะ
ครับผม ครับ ครับ
ใครสนใจนะครับสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมของ Volvo อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับก็
ครับผมนี่คือ Volvo EX30 Cross Country กับราคา
ใช่
1,890,000 บาทครับผม
ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV.
สดชื่นมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม ใครที่กำลังหาสถานที่ไม่ได้ไกลจากกรุงมาก ๆ น้องแอมเวย์แนะนำเลยนะคะ กับร้านแห่งนี้ตอบโจทย์สุด ๆ เลยค่ะ กับ Nature Cafe and Bistro ซึ่งเป็นร้านที่มีความมินิมอลและมีพื้นที่ garden สีเขียวแบบนี้เยอะมาก ๆ เลย ส่วนวันนี้รายการ AutoLikeTV หมดเวลาลงแล้ว กลับพบกับน้องแอม แล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางรายการ AutoLikeTV ฝากไว้ด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ